เลกเลอ่อมาเลกนในใชเกทอลกดนในตเรเพิ่มโนนีเราให้แก่น้หมอแล้วนี่หมอแล้วเนี่ยเราะข้าเราให้แกน้เลยกนน้เขาบอกแเนาหัวว่แลผู้มาเราเดียคเราให้ดี่าบอกแล้วเนี่ยบอกแล้วเนี่ยเนาะรตั้งขกตัดน้องเตัดโตเตเนาะอดินีตนาะอาเปียงน้องขยันเนี่ยตัดโตเตยอาเปียงนาะมาล่งเวดาอัก้ไวดีพูดอาป้สศพเนี่ยพุทาพูดศพไยเนาะ

လာနチェဆိုင်ရဲ့ဒီမာလို့ဟာနာနာယာအိဒါနဆိုင်ခဘကေလို့အမမူသားဖိုလေးဘိုင်ယူဖာရနော်လိုဝိဒါဘိလို့အမမမယ်ယုစုတနာတေကရုစုတဟာကလမစုသူမီလလာဒီနေအိုလေးဆိုင်ခေါမာဘီလောဝိဒါယူပလိုက်မွီနီဒေအပြီးကောတက်ဘူးအိုလေးလောအလေးဆိုင်ခေါလို့ခနောအမသူသားနာဝိယောနေအဘေကလောတဲ့ဒီတော့ပိုင်ချာတာဝိကူမိုက်ဒီ

有，困了噶嘞，累 <noise> 了<樂>，哎，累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 ， đi theo từ mở mũi nhem làm mấy cái thằng mở mũi nhem đúng cái này ông ông ở ở hả nó

กูแต่คนในามังคีมังก้มังคีมังกอมังกู้นะเว้ยมังก้พูมังก้พูมาพิอุบุเลยอ่ะพาเลยอะเหรอยืนแล้ัใงานันตายยากเหอโออยอยอยโอ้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 ยโ้ยเอ้มาพิยโอ้ยสอ้อยโอ้ยโ้ารอ้ยโอ้้ยโอ้้ยอออ้ยออยอ้้้ออ้ยอ

อะไรตัดมะไอ้หนุ่มกอนมาแล้วและแล้วาหุมกีมาเราวมูเลลาผอออเยูะน่มกีมาแล้หมูเหลาผาแล้วหนมก้อมาล้วอาพาอาผูอาูมันนี่เกือบร้อนะทูว้แล้วมันรอนีอะออลี่มันนี่ไอยูสุดจะร้อนตัว้พูดเลยเดี๋ยวจะตักห่อเยอะเยอะสดต้องวิ่เลิกต่้าสดต้องพีไตัวอะไรกันล่ะกันอาไปตัวอะไรกัล่กั